ผมคิดว่าหลายๆคนที่กดคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ น่าจะต้องรู้จักกับตำนานภาพ Dog Smile หรือภาพหมายิ้มหลอนที่เคยเป็นกระแสดังในอินเทอร์เน็ตเมื่อหลายปีก่อน แต่ใครที่ไม่รู้จักตำนานของภาพนี้ ผมขอแนะนำให้ไปหาฟังเรื่องเล่าความเป็นมาของภาพนี้ก่อนก็ดีนะครับ จะได้เข้าใจเรื่องที่ผมจะเล่ามากขึ้น ด้วยความที่ผมชอบเรื่องเล่าของ Dog Smile มากๆ ผมเลยตัดสินใจวาดภาพ Dog Smile เวอร์ชั่นของผมเองขึ้นมา และเนี่ยแหละครับ สาเหตุที่ทำให้ผมต้องเจอเรื่องหลอนๆ จนต้องเอามาเล่าให้พวกคุณฟัง ต้องเกริ่นก่อนว่าบ้านที่ผมอยู่ ปกติมันจะชอบมีพวกเหตุการณ์แปลกๆเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นบ่อยมาก แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงหรือหลอนจนอยู่กันไม่ได้ขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปแบบเสียงเท้าเดินในบ้าน หรือไม่ก็เสียงเหมือนข้าวของในบ้าน ลากไปลากมาตอนกลางคืน หรือที่พอจะทำให้ขนลุกได้หน่อย ก็จะเป็นเรื่องที่น้องสาวผมเล่าว่า เคยเห็นใบหน้าคนลอยไปลอยมาตอนเที่ยงคืน ก็ประมาณนี้แหละครับ ที่ครอบครัวเราเจอกันมา แต่ทุกคนก็อยู่กันได้แบบปลอดภัยดี จนกระทั่งในคืนหนึ่ง เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน ผมกำลังวาดภาพ dog smile ในห้องของตัวเอง และในช่วงที่ใกล้จะวาดภาพเสร็จ ผมก็รู้สึกว่า รูปของผมมันยังขาดอะไรสักอย่าง มันยังดูไม่ขลังเท่าไหร่ ผมเลยเลือกทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำมากๆ ผมเอาเข็มมาจิ้มนิ้วตัวเองให้เลือดออก แล้วหยดเลือดลงไปบนภาพวาด เนี่ยแหละครับ ที่มาของรอยเลือดที่อยู่บนภาพวาด ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าความเชื่อของคนท้องถิ่น เขาบอกว่า เลือดจะมีพลังงานของวิญญาณ และเลือดก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิต ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะมอบเลือดของเราให้กับวิญญาณดวงอื่นเด็ดขาด ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมทำอะไรแบบนี้ และจากสิ่งที่ผมทำไป มันก็ทำให้ผมต้องเจอกับเรื่องที่ต้องฝังใจ แล้วไม่คิดอยากจะทำแบบนี้อีกเลย หลังจากที่ผมวาดรูปเสร็จ เวลาตอนนั้นก็น่าจะประมาณตีหนึ่งได้แล้ว ผมเอารูปไปตั้งโชว์ไว้เหนือตู้เสื้อผ้า และในคืนเดียวกันนั้น ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกถึงสองครั้ง เพราะได้ยินเหมือนเสียงขู่ เสียงคล้ายกับหมาตัวใหญ่ ที่กำลังทำเสียงขู่ในลำคอข้างๆเตียงที่ผมนอนอยู่ ยอมรับว่าตอนนั้นผมกลัวมาก จนต้องคลุมโปง ไม่กล้าลุกขึ้นมาดู เสียงที่ดังขึ้นมาแต่ละรอบ จะดังยาวประมาณไม่เกินเจ็ดวินาที ก่อนที่เสียงจะเงียบหายไปเอง แต่ผมก็พยายามคิดปลอบใจตัวเองว่า ผมอาจจะหูแว่ว ได้ยินเสียงแอร์เป็นเสียงอย่างอื่นแทน แต่หลังจากนั้น ในคืนต่อมา เสียงขู่นั่น มันก็ยังดังขึ้นมา แถมเริ่มถี่ขึ้นหนักกว่าเดิม ยิ่งในคืนที่สาม ผมตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดู ผมก็ต้องช็อกจนสะดุ้งตัวลุกขึ้นมาจากเตียง เพราะผมเห็นดวงตาของหมาตัวใหญ่ จ้องมองมาที่ผมระยะประชิดมากๆ ห่างเพียงไม่กี่นิ้ว แต่เพียงแค่ผมกระพริบตา ดวงตานั้นก็หายไปแล้ว ผมยังพยายามจะปลอบตัวเองว่า ผมอาจจะฝันร้าย หรือไม่ก็อินกับเรื่องเล่า dog smile มากเกินไปหน่อย จนเห็นภาพหลอน แต่พอมาถึงคืนที่สี่ ทุกอย่างมันก็ยิ่งเลวร้ายหนักกว่าเดิม เพราะรอบนี้ พอผมลืมตาขึ้นมา ผมไม่ได้เจอแค่ดวงตากลมโตของหมาเท่านั้น ครั้งนี้ ผมเห็นรอยยิ้มที่ฉีกกว้างด้วย รวมถึงเสียงขู่ที่ดังชัดขึ้นกว่าเดิม และคืนที่ห้า ผมมั่นใจแล้วว่านี่ไม่ใช่ภาพหลอนหรือฝัน จากที่ก่อนหน้า ผมนอนหลับสนิท ไม่มีเสียงหรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งมาถึงตอนตีสี่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ชนิดที่ว่าผมเองก็ไม่ทันตั้งตัว แต่ผมยังจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดี ไม่มีทางลืมได้ มันเริ่มจากเสียงที่ดังกระแทกเข้ามาในหูผม เสียงที่เหมือนกับเท้าของสัตว์ใหญ่ ที่เดินย่ำพื้นไม้ ผสมกับเสียงคำราม ผมรีบลืมตาขึ้นมาทันที และก็ได้เห็นร่างของสุนัขขนาดใหญ่ตัวสีดำสนิท กำลังกระโจนพุ่งเข้ามาใส่ตัวผมที่นอนอยู่บนเตียง และจังหวะที่ฟันของมันกำลังจะกัดมาที่หน้าของผม ร่างนั้น ก็จางหายไปในชั่วพริบตา หลังจากนั้น ผมก็รู้สึกเจ็บที่หน้าอกขึ้นมา ผมเลยถกเสื้อตัวเองเพื่อจะดูตรงที่ผมรู้สึกเจ็บ และสิ่งที่ผมเห็น คือตรงหน้าอกของผม มันมีเหมือนรอยเล็บข่วนขนาดใหญ่สามรอยปรากฏขึ้นมา แต่แปลกมาก ทั้งที่แผลใหญ่ขนาดนั้น แต่กลับไม่มีเลือดไหลออกมาเลยแม้แต่หยดเดียว และที่ยิ่งแปลกกว่านั้น คือความเจ็บที่ผมรู้สึก มันเหมือนกับโดนไฟลวก แทนที่จะรู้สึกเจ็บเหมือนโดนข่วน จนถึงปัจจุบันนี้ ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าควรจะทำยังไงต่อ ผมกลัวมากๆ แล้วไม่อยากจะเก็บไอ้รูปนี้ไว้อีกแล้ว ส่วนทุกคนในบ้าน ทั้งที่คืนนั้นผมวิ่งตะโกนโวยวายลั่นบ้านตั้งแต่ตอนตีสี่ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อที่ผมเล่าสักคน พวกเขายังคิดว่า ผมหลอนไปเอง หรือไม่ก็อินกับเรื่องเล่าในเน็ตมากเกินไป ส่วนรูปวาด ผมก็ย้ายไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ ผมคิดว่าเร็วๆนี้ ผมอาจจะเอามันไปโยนทิ้งที่อื่น หรือไม่ก็เผาทิ้ง แต่เพื่อความชัวร์ ผมได้นัดเพื่อนเก่าของผมคนหนึ่ง ให้แวะมาหาผมที่บ้านอาทิตย์หน้า เพื่อให้เขามาช่วยดูว่าผมควรจะต้องทำยังไงกับภาพนี้ดี โชคดีอย่างหนึ่ง ที่ตั้งแต่เอารูปนี้ไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ ผมก็กลับมานอนหลับได้ปกติ ไม่เจอเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก แต่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมแวะเข้าไปดูในห้องเก็บของ เพียงแค่ผมก้าวเท้าเข้าไปในห้อง ผมก็ต้องถึงกับขนลุก เพราะภายในห้องอากาศเย็นมากๆ ทั้งที่ตอนนี้มันเป็นฤดูร้อน และระหว่างที่ผมอยู่ในห้องเก็บของ ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังมองผมอยู่ ผมเลยต้องรีบเผ่นออกมา ทุกวันนี้ ผมก็เหลือแค่รอกำจัดไอ้รูปนี้ไปให้พ้นๆ แต่บอกตามตรงว่า สิ่งที่ผมเจอมาทั้งหมด ผมคงไม่มีวันลืมได้